เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จัก สาวเวียดนามคนเมืองคนหนึ่ง
ท่าทางเขา Photoshop แน่เลย
ตามน้องฟาร์มไปดีกว่า ฟาร์ม จื้อจื้อจื้อ มีไม่เท่ามีไม่เท่า หนุ่มๆนี่สายตาแบบ ดูหน้าพี่เจดูหน้าพี่เจ ดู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  <laughs> ดึงดึง สายตาที่มอง ตะกี้ก็เขาบอกว่าเขาไม่เคยมาเที่ยวที่กรุงเทพมาก่อน ถ้าเกิดเขามาจะให้แบบเขาจะโทรมาให้แบบ พาเขาไปช้อปปิ้งหน่อย พาเขาไปเที่ยวหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิด ติวได้ไปโฮจิมินห์เขาก็ให้โทรหาเขา แล้วเขาจะพาไปเที่ยว พาไปช้อปปิ้ง ไปด้วยไหมใครไปด้วยยกมือขึ้น
แนะนำให้รู้จักหน่อย นี่
This ขวด
ตัวแทนของประเทศไทย
ขวด his name ขวด
Close. Ellie.
<laughs> ซีนนี้ก็เป็นซีนที่อยู่ในร้านขายของที่ระลึกในเมืองฮอยอัน
ยังไม่อยากไปเลย
แล้วก็จะมีเอลลี่นี่เอลลี่กำลังไปเตรียมตัวแล้วเราก็จะมีส้มฉุนสุนทรีแล้วก็เต๋อ มาซื้อของเอลลี่ก็จะเป็นแม่ค้าซีนนี้ก็จะเป็นซีนใหญ่ซีนหนึ่งเหมือนกัน ของเรื่อง
เป็นร้อยเป็นพัน กี่นาทีที่ฉัน ต้องฝันต้องคอยแบบนี้ นับเป็นปี อีกกี่วันไม่รู้ วันไหนจะได้เจอ ฝันก็จบลง เมื่อตอนที่เธอเดินเข้ามาข้างในหัวใจ บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก
พี่มีอะไรจะบอกน้องเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียชาติเกิดจริง
<laughs> คุ้มไหมคะวันนี้
โอเคเลย
รู้สึกไม่เหนื่อยเลย
ให้มาฟรีก็ทำ
<laughs> งั้นพี่เอาตังค์ให้หนูแล้วกัน <laughs> นะไหนๆก็ไหนๆละ ก็เอาค่าตัวให้หนูหน่อยละกัน Can you teach me in Vietnam language?
Việt Nam Em yêu anh. Em
M
like em
M อ่ะฮะ
yêu
yêu
anh.
anh ฉันรักคุณ
Sarakun.
Em yêu anh. <laughs>
หุ่นดีมากๆหุ่นดีมากๆ
รู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหน
คนไทยน่ารักจัง
คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆ คนอย่างฉันโชคดีเหลือเกิน ที่มีเธอเข้ามา ทำให้ฉันเต็มเปี่ยมด้วยรัก บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้